สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องพลายบัวทองช้างพิการขานะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ครับก่อนเลยลูกเร็ว ครับด้วย สวัสดีครับด้วย ครับด้วย ครับด้วย ครับก่อน ครับด้วย ครับ ครับก่อนเร็วครับ สวัสดีนะคะ ป้อนหญ้าของคุณแม่ลีลาวดีนะคะนี่ หญ้าของคุณแม่ลีลาวดีนะคะ เป็นต้นไม้ทานผลไม้เลยเด้อ อร่อยไหมพี่พลายบัวทอง อร่อยมากๆเลยนะคะพี่พลายบัวทองชอบอกชอบใจด้วยซ้ำนะคะ เลือกกินพี่พลายบัวทองบอกว่าเลือกกิน ขอบคุณมากครับสำหรับหญ้าเขียวๆให้ผมได้ทานครับต้องกราบขอบคุณคุณแม่ลีลาวดีลูกล็อกกี้นะคะที่ท่านเมตตานะคะ แบ่งหญ้าให้พี่พลายบัวทองด้วยนะคะกราบขอบคุณมากเลยนะคะ จะเป็นแตงโมนะคะ แตงโมของเรานะคะ เนื่องในวันเกิดของพี่พลายบัวทองนะคะแม่ นี่นะคะถุงละ100คะแนนนะคะ บอกคุณแม่ท่านใดสนใจนะคะก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ100คะแนนนี่ก็เพื่อที่จะ ร่วมทำบุญนะคะ แจกโรงทานให้กับน้องช้างนะคะ เป็นหญ้ากับแตงโมนะคะ เนื่องในวันเกิดพี่พลายบัวทองนะคะแม่จ๋า เนื่องในวันเกิดพี่พลายบัวทองนะคะ เอามาร่วมแจกหญ้าแล้วก็แตงโม กันได้นะคะ ครับก่อนลูกครับก่อนเร็ว ครับด้วย เสียงด้วยครับด้วยเร็ว ครับก่อนครับ ครับก่อนเร็วครับก่อนครับด้วย ครับไปสวย ครับด้วยครับ ครับก่อนเร็ว มือก็กำแตงโมแตงโมทั้งแตงโมทั้งหญ้าด้วยแม่พี่พลายบัวทองของเรา สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อแม่ทุกท่านนะคะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันเกิดพี่พลายบัวทองนะคะ ยังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะ แวะมาสนับสนุนผลไม้นะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์ผลไม้ให้กับพี่พลายบัวทองได้นะคะ ผลไม้และยานะคะ พี่พลายบัวทองก็ จะทำบุญนะคะ แจกโรงทานให้กับน้องๆช้างนะคะ ก็จะมีแตงนะคะ ถุงละ100คะแนนนะคะ หญ้าก็6มัด 6มัด100คะแนนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดจะร่วมสมทบนะคะ แจกโรงทาน เนื่องในวันเกิดพี่พลายบัวทองก็เรียนเชิญนะคะ ร่วมทำบุญกับพี่พลายบัวทองกันนะคะ สาธุสาธุค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพลายบัวทองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า